วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุบเกาหลีใต้ยับ เก็บชัยชนะ สาม นัดรวด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยิ่งเล่นยิ่งโหด ลงเล่นนัดที่ หก พบเกาหลีใต้ งานนี้ลงเอย ฝั่งตบสาวไทยใส่ไม่ยั้ง ทุบสาวแดนกิมจิหายห่วง สามต่อศูนย์ เซต ฝั่งเกาหลีใต้ซ้ำแพ้ หก นัดรวด ซึ่ง หก ผู้เล่นประกอบด้วย ทัดดาวนึกแจ้ง วิภาวีศรีทอง ธนัชชาสุขสด พรพรรณเกิดปราชญ์ จรัสพรบรรดาศักดิ์ และน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ น้องเพียว ฟอร์มร้อนแรง เล่นดี ตบหนักสะใจแฟนๆชาวไทยไปเลยจ้า สำหรับอันดับโลกของทีมชาติไทยล่าสุดนะคะ หลังจากที่ชนะเกาหลีใต้ไปในศึกคัดโอลิมปิกนัดที่ หก ทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซต จากชัยชนะดังกล่าวนะคะ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงได้คะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่มบวก สามจุดเจ็ดแปด คะแนน มี สองร้อยสิบแปดจุดหกหนึ่ง คะแนน อันดับอยู่ที่ สิบสาม ของโลกค่ะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ลูกตบสาววอลเลย์บอลจะพบกับทีมชาติโคลอมเบียค่ะ ยังไงวันนี้ก็ห้ามพลาดเชียร์สาวไทยในแมตช์สุดท้าย ส่งแรงใจเชียร์ไปให้กับสาวไทยกันเยอะๆนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Popular News by นุชชี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ